สวัสดีครับ จาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ ไอ เอส สองห้าศูนย์ นะครับ Lexus นะครับ สิบ นิ้วนะครับ รุ่นนี้ แรม แปด สองห้าหก นะครับ จอ ทู เค นะครับ CAN bus Air Control ผ่านจอได้นะฮะตัวนี้นะครับ กดปุ่มได้นะครับ ไฟฉุกเฉินมาปกตินะครับ ไฟเลี้ยวมาปกตินะครับ รุ่นนี้นะครับ Netflix ได้ YouTube Google Map สมบูรณ์นะฮะรุ่นนี้นะครับผม จอเป็น สอง เค นะครับ พวงมาลัยได้นะฮะ วิทยุมาใช้ที่จอ Android เลยนะครับตัวนี้ Google Map ได้นะครับ แบ่ง สอง จอได้นะครับ รุ่นนี้นะครับ รวดเร็ว แปด core เจ็ด แปด หก สอง เอส สอง CPU แปด core นะฮะรุ่นนี้ สั่งเสียงได้นะฮะ เมกะบางนา ประมาณนี้นะครับ เล่นพร้อมกัน YouTube ได้นะรุ่นนี้โอเคนะครับ ลูกค้าเพิ่มกล้องมองหลังด้วยนะฮะ กับจอ Android ได้นะครับ ต่อ Wi-Fi ได้เสซิม สี่จี ได้นะฮะ จอ ทู เค นะครับ แสงหรี่ตามไฟหรี่นะฮะรุ่นนี้ วิทยุมาใช้กับจอใหม่นะครับ
เจ็ดเจ็ดห้าขีดเจ็ดหก G ก็ได้เป็น Tailpoint ห้าสิบสอง G ห้าศูนย์
ประมาณนี้นะครับ
H เห็นว่าตัวนี้ข้อเสียคือแรมมันให้แค่ให้แปดกิก
โอเคนะฮะ รุ่นนี้นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ไอ เอส สองห้าศูนย์ พร้อมหน้ากากตรงรุ่น แคนบัสตรงรุ่นนะครับปลั๊กไม่มีตัดนะครับรุ่นนี้ สวัสดีครับ